สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 4 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ให้ชื่อว่าเขลาเพราะเขาหลอกหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่นั่งฟังการซักฟอกรัฐบาลของฝ่ายค้านแล้วเนี่ย มันคิด แล้วมันก็จินตนาการว่าที่กำลังอภิปรายอยู่เนี่ย ไม่ใช่สสจากฝ่ายค้านนะครับ แต่น่าจะเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายซะมากกว่ามันเป็นความแปลกที่ไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่นัก เพราะที่ชินเนี่ยคือฝ่ายค้านจะต้องด่าหน้าถล่มรัฐบาล ก็นี่มันเวทีซักฟอกรัฐบาลนี่ครับ แต่ปรากฏว่ากับชัยธวัฒน์ตุลาธนเปิดหัวในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยกลับเห็นบรรยากาศของประเทศอยู่ท่ามกลางนิติสงครามคือไม่ได้ซักฟอกรัฐบาลแต่เป็นการซักฟอกรัฐไทยผ่านรัฐบาลซะมากกว่า ชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ ประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตย รัฐบาลชุดใหม่ตอนเริ่มจัดตั้งรัฐบาล ประชาชนก็อยากจะเห็นการจัดทำประชามติโดยเร็ว แต่ก็ยังวกไปวนมาพี่น้องประชาชนไม่แน่ใจว่าตกลงรัฐบาลจะเอายังไงกับเรื่องการปฏิรูปการเมือง มีหนำซ้ำเนี่ยเมื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว กลับพบว่าหากมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทันเราก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่แม้จะใหม่แต่ไม่ไว้วางใจประชาชนเหมือนเดิม เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่ากระบวนการนิติสงครามยังดำเนินการต่อไป ไม่ต่างไปจากหลังรัฐประหาร สถานการณ์ปราบปรามประชาชนที่มีความเห็นต่างในนามของกฎหมายสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนเริ่มเห็นสัญญาณว่าถูกคุกคามแทรกแซง พี่น้องประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เห็นการฟื้นฟูนิติธรรมนิติรัฐที่รัฐบาลแถลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยกลับเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยเป็นมาก่อนในแวดวงของตำรวจ นี่แหละครับ ชัยธวัฒน์ตุลาธนอภิปรายในสภาเปิดหัวแบบนี้ พอแกะคำอภิปรายอย่างละเอียดแล้วเนี่ยดูเหมือนชัยธวัฒน์จะสับสนอยู่บ้างนะครับตรงจุดเชื่อมต่อของเรื่องแต่วิธีคิดเนี่ยยังเป็นแบบเดิมเหมือนเดิมแบบที่เคยโจมตีรัฐบาลลุงตู่มาก่อนหน้านี้เลย นิติสงครามในความหมายของพรรคก้าวไกลเนี่ยโฟกัสไปที่การปราบปรามประชาชน ตั้งแต่หลังการรัฐประหารปัจจุบันก็ยังปราบปรามอยู่นะครับ และที่ยังคงดำเนินอยู่มันมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับคือเรื่องการทำผิดมาตรา 112 ซึ่งยังคงต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันและยังไม่จบไม่สิ้น แถมยังจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าหากว่ายังคงมีการก่อความผิดขึ้นไปอีก ต่อให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าหากยังคงมีการทำผิดมาตรา 112 กระบวนการยุติธรรมก็ยังคงเดินต่อไปโดยไม่เลือกรัฐบาลนะครับถึงเวลานั้นเนี่ยพรรคก้าวไกลยังจะเรียกคำว่านิติสงครามอยู่หรือไม่ล่ะครับ ถ้าเกิดว่าใช่คำถามคือว่ามันเกิดจากใครครับแล้วรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบยังไงครับหรือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ในยุคที่ตัวเองเป็นรัฐบาลอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ย ก็ขออนุโมทนาสาธุเลยนะครับแสดงว่าประเทศไทยสงบสุขแล้ว ภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้านถือว่าไม่เลว เอาละแม้จะไม่มีข้อมูลเด็ด แต่มีการเรียบเรียงให้เห็นว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ยบกพร่องอย่างตั้งใจในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เสียตรงที่มีเพียงพรรคประชาธิปัตย์เพียงพรรคเดียวเท่านั้นแหละครับที่ชัดเจนในประเด็นนี้ ส่วนก้าวไกลเนี่ยเหมือนกับมี ดีลอะไรบางอย่างอยู่กับนักโทษเทวดาคนนี้หรือเปล่าครับ ก็ตั้งคำถามกันเอาไว้นะครับ เอาละครับทีนี้ออกจากรัฐสภาไปท่องโลกโซเชียลกันบ้าง เมื่อวานนี้วันที่3เมษายนมีประเด็นให้ต้องพูดถึงไม่แพ้เรื่องในสภานะครับ คือมีความพยายามจากนักวิชาการบางคนบางกลุ่มที่ให้ท้ายนิสิต3นิ้วจนหลุดจากกรอบวิชาการกลายไปเป็นหลักวิชากูแล้วนะครับ รองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกุลซึ่งเป็นคณบดีกิตติคุณและเคยเป็นคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต อาจารย์วิทยากรเนี่ยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ ประวัติการสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกเนี่ยนะครับ ผมเคยอ่านพบคือรัชกาลที่5ไม่ได้สร้างนะครับ มีฝรั่งที่ปรึกษาแล้วก็ปัญญาชนอย่างครูเทพเคยเสนอแนะให้สร้างตั้งแต่ยุคนั้นแต่ไม่เกิดผล หลังรัชกาลที่5เสด็จสวรรคตเนี่ยนะครับ รัฐบาลในยุครัชกาลที่6ก็เรียรายเงินจากประชาชน มาก่อสร้างอนุสาวรีย์รัชกาลที่5ส่งม้าที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วก็ยังมีเงินเหลืออยู่รัฐบาลจึงได้นำไปสร้างจุฬาคงต้องใช้เงินของรัฐบาลสมทบด้วยนะครับแต่งบรัฐบาลเนี่ยก็มาจากภาษีของประชาชนอยู่นั่นแหละครับ นี่เป็นข้อเขียนของวิทยากรเชียงกุลซึ่งผักกาดหอมบอกว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่านักวิชาการชั้นหัวกะทิของประเทศเนี่ยทำไมถึงได้บิดเบือนประวัติศาสตร์จากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ขนาดนี้แหละครับ พยายามจะใส่ชุดข้อมูลเท็จว่าจุฬาเนี่ยไม่ได้สร้างโดยรัชกาลที่5เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ด้อยค่าพระเกี้ยวหรือว่าลดคุณค่าของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำนองว่าไม่ได้มีบุญคุณอะไรต้องตอบแทนกันอย่างนั้นแหละครับ มันสะท้อนคุณภาพทางวิชาการว่ามันเสื่อมแล้วนะครับ มีคนเอาข้อมูลที่เที่ยงตรงเนี่ยไปบอกกับวิทยากรเชียงกุลถึง Facebook แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ศิษย์เก่าจุฬาอย่างอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ แจ้งออกมาเป็นข้อๆเลย อาจารย์อานนท์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ กราบเรียนว่าข้อมูลอาจารย์เนี่ยไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ข้อแรก รัชกาลที่ 5 ทรงสร้างโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ซึ่งต่อมาก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ดังนั้น จึงมีความต่อเนื่องกัน ข้อ 2 พระบรมรูปทรงม้าสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ไม่ได้สร้างหลังจากรัชกาลที่ 5 เสด็จสวรรคตแล้วนะครับ แต่สร้างคราวเสด็จนิวัตพระนครหลังจากเสด็จไกลบ้านครั้งที่ 2 ครับ รัฐบาลก็ไม่ได้เรี่ยรายด้วยซ้ำไป ประชาชนเนี่ยรวมเงินกันถวายสร้างพระบรมรูปทรงม้าได้เงินมามากเกินกว่าที่จะสร้างพระบรมรูปทรงม้า 6-7 เท่า แต่ก็เก็บเงินเอาไว้เฉยๆ ข้อ 3 ครับ ครูเทพเนี่ย ท่านกราบบังคมทูลให้สร้างมหาวิทยาลัยจริงไหมจริงครับ แต่เป็นในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ ข้อ 4 ในหลวงรัชกาลที่ 6 เนี่ยทรงดำริตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่ามกลางการคัดค้านจากบรรดาขุนนางข้าราชการ ซึ่งคนที่คัดค้านในหลวงรัชกาลที่ 6 อย่างรุนแรงก็คือเจ้าพระยายมราช ครูถวายพระอักษรในหลวงรัชกาลที่ 6 เองเมื่อเสด็จไปทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษ นี่แหละครับอาจารย์อานนท์อธิบายความมาไว้อย่างนี้ ประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับบันทึกเกี่ยวกับพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่หาอ่านที่ไหนก็ได้นะครับ เมื่อการก่อสร้างพระบรมรูปทรงม้าเป็นรูปธรรมขึ้นมาและกระแสข่าวความคืบหน้าถูกรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะเนี่ย คณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก จึงมีการปรึกษากันอย่างเร่งด่วนแล้วก็ตกลงกันที่จะทูลขอพระบรมราชานุญาตเรี่ยรายเงินต่อสาธารณชนในเมืองไทยเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ปรากฏว่าพอข่าวแพร่สะพัดออกไปในวงกว้างเนี่ยเงินบริจาคก็เพิ่มเข้ามาอีกเยอะเลยทีเดียวจากงบขั้นต้นคำนวณเอาไว้อยู่ที่ 200,000 บาทแต่ปรากฏว่าสามารถรวบรวมได้ถึง 1,200,000 บาทในขณะนั้นนะครับ คณะกรรมการก็เลยมีมติให้ถวายเงินทั้งหมดและทูลขอพระบรมราชวินิจฉัยพระราชทานพระบรมรูปทรงม้านี้ให้เป็นสัญลักษณ์ในงานรัชมังคลาภิเษก รัชกาลที่ 5 โปรดให้เป็นไปตามที่ขอทุกประการ วันที่ 21 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2451 พระบรมรูปทรงม้าถูกจัดส่งเข้ามาทางเรือถึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีการติดตั้งไปที่เรียบร้อยณลานพระราชวังดุสิตตรงกับตำแหน่งซุ้มประตูที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยเอาไว้ตั้งแต่แรก ครั้นถึงวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2451 รัชกาลที่ 5 จึงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานในพิธีชักผ้าแพรคลุมเปิดพระบรมรูปทรงม้าอย่างเป็นทางการด้วยพระองค์เอง แผ่นจารึกหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ก็เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 5 บันทึกช่วงรัชกาลที่ 5 ไม่ได้มาจากการบอกเล่าปากต่อปากนะครับแต่เป็นบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยกำลังดำเนินอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น พักหลังๆเนี่ยมหาวิทยาลัยรังสิตถึงมีอาจารย์3นิ้วออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็บิดเบือนประเด็นที่เกี่ยวกับสถาบันหลายคนเหลือเกิน จะเรียกว่าเป็นเสรีภาพทางวิชาการเหรอครับมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะข้อมูลที่ให้มาเนี่ยมันเป็นข้อมูลเท็จยังไงล่ะครับ หรือว่าเรื่องเนี่ยไม่เคยไปถึงเจ้าของมหาวิทยาลัย อย่างนั้นหรือเปล่า ฉันเยา ฉันเขลา ฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษฉันแผ่นเดียว ระวังนะครับระวังว่าจะเป็นแผ่นที่เขียนว่ารัชกาลที่ 5 ไม่ได้สร้างจุฬาระวังนะครับ